แรงอีก ณวัฒน์จี้ถามตำรวจปมกามินเป็นนักท่องเที่ยวทำงานผิดไหม จากกรณีจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังชาวเกาหลี ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพิสูจน์ความจริง ร่ำไห้เคลียร์ตัวเองในหลายเรื่องที่ถูกพาดพิง จนทำให้เสื่อมเสีย หลังจากเลิกรากับแน็กชาลี นักแสดงหนุ่มชื่อดังชาวไทย ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ก่อนที่ต่อมาด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้โพสต์เฟซบุ๊กเคลื่อนไหวถึงกามินด้วยข้อความสั้นระบุว่ารำคาญกามิน ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น ล่าสุดบอสณวัฒน์ได้โพสต์เคลื่อนไหวถึงกามินพร้อมกับตั้งข้อสงสัยระบุว่า ตำรวจตม.กามินมาเที่ยวนี่ ถ้าไม่มี Work Permit แล้วออกงานจับได้ไหม เป็นนักท่องเที่ยวห้ามทำงานนะ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ดังกล่าวอีกว่า ใครมีชื่อจริงนามสกุลจริงของกามิน หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น จริงค่ะ เป็นคนต่างชาติมาทำงานในไทยโดยไม่มี Work Permit ก็ได้เหรอ ขอบคุณบอสณวัฒน์ค่ะที่สอบถามแทนใจคนไทย อย่าให้คนต่างชาติมาหยามคนไทยเป็นต้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามดูต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ